รวมกะทิ 6 เจ้าดังมาดูความแตกต่างกันครับเลียวไทยราคา 24 บาทอัมพวาราคา 25 บาท อายัมราคา 39 บาท ชาวเกาะราคา 27 บาท อร่อยดีราคา 25 บาทพร้าวหอมราคา 24 บาท ปริมาณ 250 มิลลิลิตรเท่ากันทั้งหมด มาลองชิมรสชาติครับ ชาวเกาะครับ รสชาติจะออกมันๆ หอมกลิ่นกะทิเยอะพอสมควรเลยครับ กลิ่นกะทิเนี่ยเขาจะหอมคล้ายๆหน้าขนมถ้วยครับ กลิ่นเขาจะไปทางหวานๆหน่อย อร่อยดีครับ โคว่ากลิ่นคล้ายๆชาวเกาะครับก็คือจะหอมออกไปทางหวานๆหน่อย ส่วนความมันเนี่ยรู้สึกว่าจะน้อยกว่าของชาวเกาะนิดนึงครับพร้าวหอมครับ ความมันเขาว่ามีความใกล้เคียงกับของอร่อยดีครับ ส่วนกลิ่นเนี่ยเขาจะหอมออกไปทางกะทิหวานๆคล้ายๆกัน แต่ความหอมก็ให้กลางๆแล้วกันครับเลียวไทยครับ อันนี้เขารู้สึกว่าเขามีความมันเยอะมากๆครับ แล้วก็มีความหวานที่ปลายลิ้นนิดๆ กลิ่นเขาว่าเขาหอมกลิ่นกะทิแบบชัดเจนมากๆครับอัมพวาครับ อันนี้ความมันเขาให้กลางๆครับ ส่วนกลิ่นเนี่ยจะหอมคล้ายๆของเลียวไทย แต่รู้สึกว่าจะหอมน้อยกว่านิดนึงครับ อายัมครับ อันนี้โค้ชว่าเขาเข้มข้นมากๆครับ จะมีความมันๆ แล้วก็มีความหวานด้วยครับ ส่วนกลิ่นก็หอมกะทิแบบชัดเจนมากๆครับโค้ชว่าอันนี้น่าจะเข้มข้นที่สุดแล้วครับโค้ชสรุปไปนะครับ เอาเรื่องกลิ่นก่อนนะครับโค้ชว่าของอายัมเขามีกลิ่นหอมกะทิเยอะมากที่สุดครับ ลองมาเป็นเลียวไทย ชาวเกาะอัมพวา อร่อยดี แล้วก็พร้าวหอมครับ ต่อไปเรื่องความมันนะครับโค้ชว่าของอายัมเขามีความมันเยอะมากที่สุดครับ ลองมาเป็นเลียวไทย ชาวเกาะ ส่วนอัมพวาอร่อยดี แล้วก็พร้าวหอมเนี่ยเขามีความมันใกล้เคียงกันครับ เรื่องความหวานนะครับโค้ชว่าของอายัมเนี่ยเขามีความหวานเยอะที่สุดครับ ลองมาเป็นของเลียวไทย ส่วนอัมพวาชาวเกาะอร่อยดีแล้วก็พร้าวหอมเนี่ยเขาแทบไม่มีความหวานเลยครับ สุดท้ายเรื่องความข้นนะครับโค้ชว่าของอายัมเขามีความข้นเยอะที่สุดครับ ลองมาเป็นเลียวไทย ส่วนอัมพวาชาวเกาะอร่อยดีพร้าวหอมเขามีความข้นใกล้เคียงกันครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนชอบใช้กะทิของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับ เผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ